เมนูมื้อนี้ครับ คือมื้อนี้วันหยุดเฮาสิมาเฮ็ดต้มข้าวโพด แต่ข้าวโพดเฮาเอามาจากต่างจังหวัดครับ เฮาสิมาต้มเฮ็ดจั่งใดให้มันนุ่มครับ เฮาก็แกะฝักมันออกแล้วครับ เดี๋ยวเฮาก็ไปล้างครับ เฮาก็เปิดน้ำล้างเลยครับ ล้างเอาที่มันเป็นขนมันนี่ครับ ล้างออกเลยครับ ล้างประมาณน้ำหนึ่งครับ ต่อไปครับเราก็ใส่ใบเตยลงไปเลยครับ จากนั้นเราก็เอาข้าวโพดใส่เลยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะมาบอกครับว่าใส่หยังครับ เราก็ต้องเปิดไฟอ่อนๆนะครับ ต้มครับประมาณสามสิบนาทีครับห้ามใส่ไฟแห้งครับ เดี๋ยวเนื้อมันสิบ่นุ่มครับ เราก็ปิดฝาเลยครับ เวลาต้มมันบ่ครับ ถ้าเราอยากได้ความนัว เราก็ปิดแก๊สก่อน จั่งใส่เกลือครับ มันจั่งมีรสชาติ แต่ว่าคันถ้าเราบ่ต้องใส่เกลือ มันจั่งบ่บ่เฮ็ดให้เหี่ยวครับ เฮ็ดให้เนื้อมันนุ่มครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือต้มข้าวโพดครับ เฮ็ดให้มันนุ่มครับ ต้มประมาณสามสิบนาทีครับ บ่หลายขั้นตอนครับ
ถ้ามักคลิปนี้แล้วกดไลก์กดซับตะไคร้ให้ผมแหน่เด้อ